ดูเพลง โอ พี
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้ผมพาทุกคนมาดูตัวอย่าง OP ใหม่ Jujutsu Kaisen นะครับผมเป็นตัวอย่างที่เท่ที่สุดในปัตตภีนี้แล้วเพราะอะไรไปรอชมกันเลยครับ นี่ดิ
เพลง โอ พี
ยัง OP ป่ะอันนี้ก็ OP เลยป่ะ
เออ โอ พี
โอ้โหแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเท่โคตรชอบไอ้โจโกมาโคตรเท่เลยบุ้มเชี่ยมาเดินด้วยกันอะ เชี่ยเฮ้ยมันเท่ไปแล้วไอ้สัตว์มันเท่เกินไปแล้ว มันจะเท่เกินไปไม่ได้โทโรกูอยู่ไหนเอาโทโรกูมาเดินด้วย เฮ้ยอันนี้อันนี้ อุ้ยไอ้สิบยี่สิบสี่เฟรมยี่สิบสี่เฟรม
เดี๋ยว ยี่สิบสี่เฟรมหมดว่าละ
เชี่ยมันเท่ไปบูมันเท่ไปมันเท่ไป มันเท่ไป ไอ้นี่กูลืมชื่อมันไอ้มือ กูแล้วไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ดากอนปะแล้วก็จีโซ
ใช่
โจโซโซโจอะไรอย่างอะ สัตว์ แม่งโคตรเท่เลยอู้โทโรแม่งโคตรเท่มึงเห็นโทโรไหมแม่งจุ๊บแบบโอ้โหแม่งโคตร
นี่
ไอ้เหี้ยจอมเขาเดี๋ยว
เท่เหี้ย แม่งโคตรเท่ โอ้โห เดี๋ยวโอ้ยมาแล้วเจ็ดแม่เอามือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โคตรเท่โคตรเท่ไอ้เชี่ยโคตรชอบเลยว่ะไอ้สัตว์
เออเท่มันดีก็เท่จริง
โอ้มันเท่จริงมันเท่จริงมันเท่ไปมันเท่ไปเฮ้ยไอ้เหี้ย spoil spoil
เดี๋ยว spoil เกี่ยว spoil
spoil อุ้ยมันอุ้ยอารามสงสอนมากเลยมันนี่โบแมนโบแมนอันนี้ของไอ้มือไอ้มือไอ้มือ อุ้ยมันเท่ไปอันนี้โคโจเฮ้ยเมื่อกี้ของไอ้นั่นไอ้ไอ้นั่น spoil ไม่ได้
เฮ้ย เมื่อกี้โมโหโมโหราชา
เออ
เท่เลย
โอ้ยมันเท่ไป โอ้ยเหี้ยครบเลย มันเท่ไปไอ้เหี้ย มันเท่มันเท่ไปมันเท่ไป
เท่เท่ ใส่มันใส่ครบทุกอย่างแล้วแล้วก็
อุ้ย
spoil ด้วย
โอ้ยมันโคตรเท่เลยเหี้ยโคตรชอบอ่ะชอบเหี้ยเลยอ่ะแล้วประเด็นคือมัน พระเอกกูอ่ะโคตรเท่ไม่ใช่มึงนี่ ไอ้สัน
เป็นจริงมือ
โคตรเท่
มือจริง
เออ
แบบมึงดูดิมึงดูแบบมึงมึงเจ็ดแม่
มือ มือจริงมือ
โอ้แม่งโคตรเท่ไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่เอกรอน
ไอ้นี่ไอ้อุ้ยแล้วแล้วแบบแม่ง
บอกบอกอะไรนะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้หุ่นยนต์เดี๋ยวเราค่อยดู
เออ
ไอ้เหี้ยมันแต่เอาจริงมันเท่ทุกองค์ประกอบอ่ะ
ดีตอนนี้ก็เท่อยู่
จริงๆนะเว้ย ไอ้สัตว์มันมันเท่จน มันเกินคำบรรยายว่ะไอ้เหี้ย คือแบบเพลงเพลงก็เท่แล้วแบบเขาบีมันเท่อะมันจะพูดไงมันเดินมาแบบ แบบเดินมาโคตรเท่อะ ดูโจโกกูดิ โคตรเท่ โอ้โหเท่ทุกระเบียบนิ้วไอ้เหี้ยนี่แบบ เหมือนแบบจะพร้อมจะใส่อะมึงมึงให้มึงให้ความหมายปะ
เมื่อกี้สีเฟียมว่า
เออเมื่อกี้เมื่อกี้
เด็กยา
เมื่อกี้สีเฟียม
ยี่สีเฟียม
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยว
มึงเข้าใจเลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอันนี้ไอ ไอไอไออ่าบาคอน โอ้โหอันนี้
บาคอนแล้วก็ซิคอนแล้ว
บาคอนแล้วก็ซิคอน โอ้โหแล้วแล้วมันมันมันแบบ มันคือมันมันมันค่อนข้างที่จะแบบว่า แบบโอ้โห ไอ้เชี่ย แล้วประเด็นคือเพื่อนประเด็นคือเพื่อนโชว์ต่อนะมึงรู้ด้วย
เออตอนนี้ที่
มันแบบแม่งแบบโอ้ชอบตับ
แล้ว
โคตรเท่เลยเชี่ย โอ้ยสุคุนะกูให้สักห้าตัวมาไอ้สัตว์สู้ลูกพี่กูอะ โอ้โหแบบ แล้วมันร่วมมือกับ brother ของมันอะแล้วพอตบปุ๊บ brother มาแล้วแบบ brother ของกูเซนใส่อะไอ้เชี่ย โอ้โจโกกูไอ้นี่ตัวอะ
โอ้ยตอนตอนตอนทาที่สุดนะ
เออเออไอตอนภาพมันเหมือนจะอันนี้นะแต่ฮา
พูดนะมันคือตอนทาเลย
อืม โอ้โหอันนี้อันนี้ใครวะจำไม่ได้เมื่อกี้ใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
ไอ้นี่ใครวะอ๋อ
ไอ้ไอ้นั่นป่ะ
พูดไม่ได้ปะ
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือน
เดี๋ยว spoil spoil
อืม โอ้ spoil อันนี้คือ spoil
อันนี้อันนี้คือ spoil
ใครอ่านมาคือ spoil อุ้ยโจโกไอ้เชี่ยมันมีความหมายมากเลยนะเว้ยแต่ละอย่างที่มึงเห็นนั่นเนี่ยมันมีความหมายหมดเลยนะเว้ยคือกูอ่านมาก่อนกูเลยรู้ไง
เฮ้ยไอ้เนี่ย อันนี้การอาณาเขตแต่ละคน
ใช่ แต่ไม่มีของไม่มีของลูกพี่กูมั้ง หรือมีวะลูกพี่กูแบบพูดไม่ได้ spoil อ่ะ อันนี้อันนี้อันไอ
เดี๋ยว ลูฟี่มีการอะไรเขียนด้วยเหรอ
เดี๋ยวมึงโอ้ยมึงลูกพี่กูจะไม่มีกลางอาณาเขตนะ ลูกพี่กูจะมีกลางอาณาเขตนะเอาง่ายๆว่า ลูกพี่กูแม่งโคตรเทคนิคอะลูกพี่กูเทคนิคเยอะกูบอกเลยนะ ชนะของโกโจ อาณาเขตไอ้กลางอาณาเขตแบบอันอะไรนะพื้นที่และมาตราของมันบ่มีผลกับของบักทั่วดัวบอซัมนี่บอซัมนี่เลย มึงเห็นมึงคิดว่ากูขี้โม้ใช่ไหมเดี๋ยวมึงไปดูเดี๋ยวมึงไปดูเดี๋ยวมึงไปดูมึงคิดว่ากูโม้ดิ
เดี๋ยวยังไม่รู้ยังไม่รู้เดี๋ยวยังไม่รู้
กูบอกเลย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดูดูนี่ดูนี่เดี๋ยวดูนี่ดูนี่ นี่ดูดู
เออแต่ว่าแบบได้เดี๋ยวโคตรเท่เลยยา
โอ้โหมึงยังไม่กล้ามึงปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเท่ที่สุดแล้วมึงไม่กล้าปฏิเสธตัวที่กูชอบที่สุดหรอก
มันยังไปเห็นตอนสู้เลยตอนสู้ก็เท่
ใช่โอ้โหเชื่อแม่งใจกูดวนพิษมาใจกูยังไม่สั่นเลย
ยิ่งแบบ ยิ่งยิ่งแบบฉากสุดท้ายเท่เลย
เออกูทายอ่ะอุ้ยอุ้ย brother โอ้โห เชี่ยไอ้เชี่ย โอ้
เขาไอ้กระโหนเครื่องนี่มึงเลย
อะไรนะ
ภูเขาไฟเลย
กูไปว้าว ว้าว กูเนี่ยมึงดูถูกมันนี่เก่ง
แล้วผมมีโกโจซาตุรุมันคือใส่เวทระดับหนึ่งเลยคำสาประดับหนึ่งเลย
เออ อ่าอันนี้ก็ spoil อันนี้ก็
บนเวียนหรือเปล่ามันก็อยู่ในนั่นแหละ
ได้ โอ้โหเกโท โอ้โห กูจะพยายามดูตัวที่กูจำได้ อันนี้มึงไอสัตว์เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่คือมึงเลย
ใช่เลย
เดี๋ยวมึงดูมึงก็รู้ว่าทำไมไอ้เหี้ย มึงจะรู้เลยว่าเป็นมึงเลยเว้ย เอ้ามึงยี่สิบสี่เฟรมกูก็ดูบนเด่นเนี่ยมันเด่นอยู่เนี่ยในภาคนี้มันเด่นอยู่นะมึงยี่สิบสี่เฟรมอ่ะ
เดินเดินเดิน มาเดินเดินเดินแต่ไม่ได้
ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เขาน่าจะใส่ ให้มันด้วย
ใช่ อืมใช่มัน
เกลียดทำแล้วดูทุกคนทำสวยขนาดนี้
โอ้ ไอ้เหี้ยไหนบอกว่าสุคุนะแผงสอนไม่สวยวะไอ้เหี้ยยันแม่ไอ้สัตว์มึงมาดู เอ็ม วี นี้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูเชื่อว่าในการ์ตูนมันก็น่าจะสวยมันมันไม่เท่านี้อยู่แล้วเนอะมันเป็น เอ็ม วี เพลงแต่แบบว่าเชี่ยมันน่าจะสวยอ่ะรู้ปะ
เออ
มึงไปดูพระพุทธเจ้าไปไอ้สัตว์
เออ
แล้วมึงจะรู้ว่าเหี้ยเป็นยังไง
นี่ศัตรูเลยทอมนะแม่ป่าวะ
สตูโทโดทำชื่อโทโดเลยตัวใหญ่ E O D O นั่นน่ะสตูนั่นน่ะทำ ไอ้เหี้ย เท่เท่เกินไปอ่ะ แค่สักสิบไลค์ไอ้เหี้ยยัดแม่ เท่ปะ